สวัสดีครับมาพบกับคลิปนะครับกับช่าง Maitree วอเตอร์ช็อปนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ ตู้ไทร์เมอร์ควบคุมการทำงานของอินเวอร์เตอร์ปั๊มนะครับ โซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ด้านในและก็ลักษณะการทำงานของอินเวอร์เตอร์แล้วก็ไทม์เมอร์นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูตู้ไทม์เมอร์ก่อนนะครับ ในเคสนี้นะครับลูกค้า ต้องการนะครับ จะให้ปั๊มทำงานนะครับ หนึ่งชั่วโมงแล้วก็หยุด สามสิบนาทีนะครับเพราะว่าน้ำบาดาลนะครับใต้ดินนะครับไหลมาไม่ทันนะครับกับการดูดของปั๊มนะครับก็เลยต้อง ใช้ timer ในการควบคุมนะครับแต่จุดอย่างนี้ไม่มีไฟฟ้า เอ ซี นะครับก็เลยไม่สามารถที่จะ ใช้ไฟฟ้าบ้านเรามาควบคุมได้นะครับเราเราก็เลยต้องแปลงนะครับไฟจากแดดนะครับมาเป็น ไฟ เอ ซี แล้วก็มาเข้า timer นะครับ timer ตัวนี้เป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะครับอ่านะครับ ดูอุปกรณ์นะครับอ่าก็จะมีแบตเตอรี่นะครับอ่า charger นะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับ timer ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับอ่า แล้วก็จะมี magnetic นะครับเพื่อเอาหน้าสัมผัสนะครับไปไปควบคุมนะครับจุดต่อลูกลอยของอินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์ ไฟหนึ่งเฟสนะครับสองร้อยยี่สิบนะครับสามแรงนะครับตัวนี้นะครับไปควบคุมปั๊มแฟงกินนะครับขนาดสามแรงนะครับอ่า อ่าจะไม่ไม่ใช่ปั๊มอ่า ดี ซี โซลาร์เซลล์นะจะเป็นปั๊มไฟ เอ ซี นะครับเพราะว่าบ่อนี้จะหย่อนลึกไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับต้องใช้ปั๊มขนาดอ่า ใหญ่นะครับก็คือสามแรงนะครับ ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับใช้แผงขนาดสิบแผงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามา test การทำงานของอ่า timer ก่อนนะครับ ตอนอันนี้จะเป็นไฟจากแผงนะครับแผงใช้แผงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับของโมโนนะครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์ของ แบตเตอรี่นะครับตัวนี้ควบคุมอินเวอร์เตอร์นะครับ นะครับ ก่อนนะครับ เตอร์นะครับแล้วก็เปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับเพื่อ test นะครับ มิเตอร์ตัวนี้เป็นของเผาถ่านนะครับขนาดสามแรงนะครับหนึ่งเฟสนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ มันก็จะแปลงจากไฟแดดนะครับไฟ ดี ซี นะครับนะครับ นะครับมาเป็นไฟ เอ ซี นะครับเพื่อมา เข้ากับ timer นะครับ ตัวนี้ผมจะตั้งนะครับการทำงานของ timer ตัวนี้นะครับ ก็คือแต่ละขีดนะครับ แต่ละขีดนะครับ นี่ก็คือสิบห้านาทีนะครับ นะครับ รวมกันนี้ก็จะรวมกันก็จะเป็นอ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ หรือว่าหนึ่งหนึ่งวันนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ทำงานนะครับ หนึ่งชั่วโมงนะครับ นะครับหยุดสามสิบนาทีนะครับหนึ่งชั่วโมงทำงานหนึ่งชั่วโมงหยุดสามสิบนาทีนะครับอย่างนี้สลับกันไปนะครับจนจนครบนะครับนะครับ แต่นะครับ อันนี้เราตั้งไว้เฉยเพราะว่าอินเวอร์เตอร์ปั๊มนะครับ ตัวนี้จะใช้เฉพาะไฟ ดี ซี นะครับ หรือไฟแดดนะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะทำงานในกรณีที่มีไฟ จากแดดมาที่ แค่นั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่เราสามารถใช้ไฟ เอ ซี กับ ดี ซี ได้นะครับ แต่จุดนั้นจะไม่มีไฟบ้านเข้าเลยนะครับ จะมีไฟ สองร้อยยี่สิบโวลต์เข้าเลยนะครับ จะมีแต่ไฟแดดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ปั๊มอยู่ทำงานนะครับ เพราะว่า ตัว timer นะครับนะครับ มาอยู่จุดที่ว่าหยุดนะครับ คือตรงนี้นะครับจุดสามสิบนาทีนะครับ ผมก็จะ test นะครับ ให้มันให้มัน run นะครับ นะครับ นะครับนะครับตัวนี้ก็จะครับตัวนี้ก็ทำงานครับ ตัวนี้นะครับเฮิร์ตก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่า นี่นะครับ นะครับ พอครบทำงานครบหนึ่งอ่าหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับนะครับ ผมก็จะมา test ให้มันหยุดนะครับ อันนี้จะตั้งง่ายครับอันนี้ตั้งแล้วแต่เราเพราะว่าแต่ละขีดก็คือสิบห้านาทีนะครับ ครับตัวนี้หยุดนะครับ อันนี้ก็จะก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ เพื่อหยุดนะครับหยุดก็หยุดเป็นศูนย์นะครับ อย่างนี้นะครับ ปั๊มก็จะตัดนะครับ ไม่ทำงานนะครับ นะครับ ดูนะครับ ครับปั๊มก็จะตัดไม่ทำงานนะครับ ครับ ทำไมเราต้องใช้ magnetic ควบคุมนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาจากอ่า timer นะครับ เพราะว่าตอนนี้เมื่อจะมีไฟมาเลี้ยงสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับก็ออกมานะครับ เราจะเอาเข้าอ่า อินเวอร์เตอร์เลยไม่ได้ เพราะว่าเรา เราดึงอ่าจุดต่อ timer นี้มาจากอ่า จุดต่อของลูกลอยนะครับ ซึ่งจะให้ไฟเข้าไปเลี้ยงไม่ได้ ไม่งั้นตัวนี้จะช็อตนะครับนะครับ เสียนะครับ พังได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็ต้องใช้ timer เราต้องเอาไฟนะครับ ไฟพอขาออกนะครับ แอล เอ็น นะครับ อันนี้เข้านะครับ แล้วก็ออกนะครับ มาเข้าที่ บวกลบของ magnetic นะครับ ตัวนี้ครับ บวกลบ magnetic นะครับ แล้วหน้าเพื่อแค่ให้ดูดนะหน้าสัมผัสเฉยๆนะครับ แล้วเราเอาหน้าสัมผัสนะครับ ช่องไหนก็ได้ครับสองนะครับสี่ช่องนี้ครับนะครับนะครับ ครับ มาเข้าจุดต่อนะครับ จุดต่อนะครับลูกลอยนะครับ ก็เหมือนมันมันก็เหมือนกับเป็นว่าลูกลอยขึ้นลูกลอยลงนั่นแหละครับ อ่าลูกลอยตกนะครับปั๊มก็ทำงานนะครับ ลูกลอย สูงขึ้นนะครับน้ำเต็มแท้งมันก็จะตัดนะครับ ก็เหมือนกันลักษณะคล้ายๆกันนะครับตัวนี้ส่วนมากนะครับ เราจะใช้ในกรณีที่อ่า น้ำบาดาลนะครับ บ่อเรานะครับ น้ำไหลไม่ทันนะครับ หรือว่าต้องการ ปิดเปิดนะครับอินเวอร์เตอร์ปั๊มนะครับ หรือว่าปั๊มน้ำนะครับ ในเวลาที่ต้องการนะครับ อย่างนี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมาปิดเปิดนะครับ แบบเป็นนวดนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้ามันปิดเปิดอัตโนมัตินะครับ อ่าบางคนก็จะเป็นสำหรับปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ ดูดน้ำปั๊มห้อยโข่งนะครับ อ่าดูดน้ำเพื่อมารดน้ำต้นไม้สวนทุลุงทุเรียนอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ได้นะครับ ตั้งเวลาแบบไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าขีดหนึ่งก็สิบห้านาทีนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ตั้งได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นปั๊มเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ ควบคุมปั๊มอ่าอินเวอร์เตอร์ปั๊มนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้หรืออินเวอร์เตอร์ปั๊มก็ได้ปั๊ม ดี ซี นะครับปั๊ม เอ ซี ได้หมดครับตัวนี้นะครับ เราแค่เอาจุดต่อลูกลอยนะครับนะครับ นะครับ มาใช้งานนะครับนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับอยากจะติดโซลาร์เซลล์นะครับ หรือว่าอยากจะได้ตู้ ไทร์เมอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับไปควบคุมนะครับ เราผมก็จะต่อให้ทุกอย่างนะครับ ลูกค้าแค่เอาไปตัวนี้สองเส้นนี้แค่นั้นแหละครับ อย่างนี้นะครับ ไปแทนจุดต่อลูกลอยนะครับ ตรงนี้นี้ตัวนี้ก็คือปั๊มลูกค้าเป็น เอ ซี นะครับ แต่อยากจะใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ไปขับนะครับ คือไปขับปั๊ม เอ ซี ทีหนึ่งนะครับ มันก็ต้องมีอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ อินเวอร์เตอร์ปั๊มนะครับ แต่นะครับ พอตกกลางคืนมานะครับ ไฟนะครับ จะไม่มีเลี้ยง ไทร์เมอร์นะครับ เพราะว่าแดดไม่มีนะครับ ไฟจะจะหมด อ่าต้องใช้พวกอินเวอร์ตรงอินเวอร์เตอร์แปลงไฟแล้วก็เก็บไฟด้วยแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับในจุดที่ว่าไม่มีไฟฟ้าเลยนะครับ แต่ต้องการอ่าไฟ เอ ซี นะครับ หรือว่าไฟหรือปั๊ม ดี ซี นะครับ ในกรณีที่จุดไฟเข้าไม่ถึงพูดง่ายๆครับผม นะครับ ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ บริษัท Water Shop and Solar Cell นะครับอาจจะไม่ว่าจะเป็นปั๊ม โซลาร์เซลล์ เอ ซี ดี ซี นะครับ ระบบ On Grid Off Grid นะครับหรือจะโทรมาสอบถามได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า แปด หก สาม หก สี่ นะครับ ช่าง Maitree นะครับ ยินดีให้บริการและให้คำปรึกษาทุกๆท่านนะครับ ทุกๆหน่วยงานนะครับ สวัสดีครับ